สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่กับเกม ARK Survival กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสร้างบ้านกันนะทุกคน คือทุกคนผมเพิ่งไปรู้อ่า trick มาอย่างหนึ่งนะครับ คือว่าผมจะไปเอาไอ้ไอ้เจ้านี่ทุกคน จะไปเอาอะไรวะ นี่อันนี้ ที่มันชื่อที่มันชื่อแทชเนี่ยนะครับ จากต้นไม้ใช่ไหมผมก็เอาขวานไปตีใช่ไหมตีจนพังเลย มันก็ได้แต่ไม้มาเยอะมากเลย แต่อันเนี้ยได้น้อย ผมก็เลยลองใช้อันนี้ตีดูนะครับ ปรากฏว่าเจ้านี่ตีปุ๊บ โอ้โห ได้อันนี้มาเต็มเลย <laughs> นั่นก็คือถ้าเกิดว่าอยากได้เจ้านี่ก็คือว่าต้องใช้ pick pickaxe ตีเนาะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ไม้ก็คือใช้ขวานตีอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค ทีนี้ผมได้ของมาเยอะแล้ว เดี๋ยวผมจะมาสร้างบ้านกันนะทุกคน ผมคิดว่าทำเลในการสร้างบ้านของเราเนี่ย ผมคิดว่าผมจะไปสร้างไอ้ตรงต้นไม้ใหญ่ตรงนู้นนะครับ นู่นเลยนะครับ น่ะ ตรงนั้นเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราต้องย้ายของก่อนใช่ไหม ผมไม่รู้ว่ามันย้ายย้ายย้ายได้หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้ย้ายยังไงด้วย ต้องแบบถือไปหรือต้องทุบไปได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เฮ้ย ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองทุบดูไหม เออ ลองทุบไปเลยเนาะ เผื่อเผื่อเผื่อ เอา <laughs> ของแหกเลย โอเค เดี๋ยวสร้างใหม่ก็ได้ ทีนี้เดี๋ยวผมไปตรงนู้นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายของไปทางนู้นหมดเลยนะครับผม แล้วก็จะไปดูทำเลด้วยเนาะ ไป ลองไปดูกัน นี่แหละ ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้เลยนะครับ แต่ผมจะสร้างแถวนี้นะครับ โอ้ทำไมเงามันโหดอย่างนี้วะเนี่ย <laughs> เออ นี่เดี๋ยวเราสร้างแถวนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวอุปกรณ์ที่เราจะต้องทำเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอากล่องมาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ย้ายของจากตรงนู้นมาตรงนี้เนาะ แล้วก็ค่อยสร้างบ้านกันครับผม ถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตย้ายของสักครู่นึงครับผม เอาละครับทุกคนหลังจากที่ผมได้ย้ายของมาแล้วเนาะ ก็มาไว้ในนี้เรียบร้อยนะครับผมส่วนมากจะเป็นไม้เนาะ แล้วก็เป็นแทชนะครับ แล้วก็เป็นอ่ามีเหล็กด้วยนะ แล้วก็มีฟินด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะมาสร้างบ้านกันแล้วกันเนาะ สร้างบ้านเดี๋ยวนะ เฮ้ย level up อีกแล้ว ผมอัพน้ำหนักก่อนเลยแล้วกัน <laughs> น้ำหนักนี่ต้องการมากนะครับ อ่า ปลดล็อกเป็นพวกชุดก่อนแล้วกันนะครับ นี่พวกชุดพวกอะไรเนาะ อ่า สร้างบ้านต้องสร้างไงวะ ต้องไปที่พื้นก่อนปะ พื้นต้องใช้พื้นอันนี้นะครับ โอเค ต้องมีไม้ มีไฟเบอร์นะครับ แล้วก็มี thatch นะครับ โอเค มา ไม้ไฟเบอร์ thatch มันเป็นกิ่งไม้เล็กๆรวมกันอะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เรียกว่าไงเหมือนกัน แล้วก็ไฟเบอร์ อันนี้ปะไฟเบอร์ โอ้ย ไฟเบอร์เราน้อยมากเลย สงสัยต้องไปเก็บอีกรอบเนี่ย อ่ะ เอาเท่าที่ได้ก่อนแล้วกันนะ ผมจะสร้างไว้แถวนี้ก่อนนะครับ นี้ต้องสร้างเยอะๆเลยปะ โอเค สร้างได้เจ็ดอันนะครับ โอเค ทุกคนตอนนี้สร้างพื้นมาได้แล้วนะครับ แล้วก็มีกำแพงด้วยนะครับ เอากำแพงมาด้วยนะ มีประตูนะครับ ตอนนี้สร้างได้แค่นี้ก่อนเนาะ แต่ค่อยไปหาของต่อนะ แล้วก็ นี่เลย มา วางไว้ตรงไหนดีอะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่า วางไว้ประมาณนี้ ชึบ วางเลย นี่ โห โคตรเจ๋ง นี่เรามีพื้นแล้ว วาง อือโหใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เราเอามาเจ็ดเลยใช่ปะ สร้างไปอีก อืม อ่ะ ผมจะสร้างประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างพื้นอีกสองอันเนาะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็น่าจะโอเคแล้วล่ะนะครับ ต่อมาก็ทำกำแพง อันนี้คือกำแพงใช่ปะ วาง อ๋อ นี่ไงกำแพงจริงด้วย โอ้โห บ้านเรามีกำแพงด้วย เออ บ้านก็ต้องมีกำแพงดิ เออ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาไฟเบอร์ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนที่แบบว่าผมเตรียมของมาแล้วแล้วกันนะครับผม ถ้างั้นก็ตัดไปเลย เอาละครับทุกคนหลังจากที่ไปเก็บของมาเรียบร้อยนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาสร้างกันต่อเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เลยมาสร้างพื้นสองอันอย่างนี้นะครับ แล้วก็อ่ากำแพงใช่ไหม กำแพงสร้างเลยนี่ ถูกปกคลุมเป็นที่เรียบร้อย ประตูผมว่าจะไว้ตรงนี้นะ ประตูระวังประตูไม่ได้วะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะ มาเอาไอ้นี่เพิ่มก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะขาดแคลนเจ้าแทสอันนี้มากมาย ก็ครับต่ออีกนะครับ ครับกำแพงต่ออีก จุ๊บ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 น่าจะประมาณเจ็ดอันน่าจะพอนะ อันนี้เป็นหน้าต่างหรือเปล่าอ่ะ ใช่ปะอาจจะไม่ใช่หน้าต่างอาจจะเป็นอะไรสักอย่างก็ได้ <laughs> โอเค ตรงนี้มีการอัพเวลนะครับ อ่ะ อัพการแบกของ ตรงนี้สามารถเรียนรู้อย่างอื่นได้อีกแล้วนะ ตรงนี้เอ้ยหลังคานี่ไง เออ มันก็ต้องมีหลังคาใช่ป่ะ หลังคานะครับ ลืมหลังคาไปได้ไงวะเนี่ย โอ้ยเดินอย่างช้า โอ้ยเดินสโลว์มาก <laughs> ตัวน่าจะหนัก มาสร้างกำแพงต่อครับผม นี่เลยสร้างกำแพงชืบ นี่ อย่างนี้ ผมว่าไอ้อันนั้นมันน่าจะเป็นเฟรมใส่ประตูแน่เลยวะ นี่ไง แล้วก็เอาประตูมาใส่ใช่ปะเฮ้ย เดี๋ยว นี่ไงวางได้แล้ว โอ้โห หาตั้งนาน ได้แล้วทุกคนนี่เปิดประตู <laughs> เปิดประตูได้แล้ว นี่เลย ต่อไปนะครับ น่าจะต้องเป็น อ่า การทำหลังคาแล้วล่ะทุกคน ไปเดี๋ยวไปดูของทำหลังคาแป๊บหนึ่งนะครับ ของทำหลังคารู้สึกว่าจะใช้อะไรบ้างเนี่ย ใช้เป็นไฟเบอร์นะครับ แล้วก็ thatch เหมือนเดิม แล้วก็ไม้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนที่ผม อ่า เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วเลยแล้วกันนะครับผม เอาละครับทุกคนหลังจากที่ผมได้รวบรวมทรัพยากรมาบ้างนะครับจำนวนหนึ่งเนาะเดี๋ยว เรามาลองสร้างหลังคาดูนะครับผม หลังคาเนี่ยที่ผมวางดูนะรู้สึกว่าต้องวางเจ้านี่ก่อนนะ ที่มันเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับ วางไปก่อนเลยชึบแบบนี้ ถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ เออถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเดาไปไม่ผิดนะเออนี่ไง นี่ตอนแรกที่ผมไม่วางอ่ะมันจะวางอย่างนี้นะครับมันจะวางมั่วๆอย่างนี้นะ <laughs> ผมก็เลยงงๆนิดนึงนะทุกคน นี่ได้แล้ววางไปเลยชึบ เป็นไง โอ้โคตรเจ๋งเสร็จปุ๊บทำไงต่อเนี่ย <laughs> ทำไงต่อวะเนี่ย ผมคิดว่าอ่าตรงนี้ต้องทำกำแพงขึ้นมานะครับอืมน่าจะใช่นะ น่าจะต้องทำกำแพงขึ้นมาเนี่ยกำแพงแบบเนี้ยขึ้นมานะครับ แล้วก็ต้องทำไอ้สามเหลี่ยมอันเนี้ยเพิ่มประมาณสามอันนะครับ เพราะว่าข้างหน้าสองข้างหลังสองเนาะแล้วก็ ทำหลังคานะครับเพิ่มนะครับหนึ่งสอง สามหลังคาเพิ่มอีกสามนะ โอเคมาทำเลย ต้องใช้ หลังคา อีกสามอันนี้หลังคานี้ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไรไม่รู้ทุกคน งงมากเดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกันเนาะ เอานี้ก่อนหนึ่งสองสามนะครับแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งสองสาม อืมแล้วก็กำแพงอีกหนึ่งอันปะ ประมาณสองอันแล้วกัน ของนี้แบบพอดีเป๊ะ <laughs> รอแป๊บหนึ่งนะครับ ชืบอุ้ยอัพเวล อัพเป็นน้ำหนักอีกแล้ว อยากแบบ อ่าแบกของได้เยอะๆนะทุกคนนะ ตรงนี้ผมอัพชุดมาแล้วนะครับเรียบร้อยเนาะ อัพชุดครับชุดใส่เรียบร้อยนี่เดี๋ยวให้ดู นี่เป็นไงเท่มากนะครับรองทงรองเท้านี่คือ นี่คือชุดเต็มสูบนี่พร้อมบวก <laughs> แล้วก็ทำ spear มาด้วยนี่ spear หอกนั่นเองทิ่มแทง โอเคทีนี้เดี๋ยวอันนี้น่าจะได้แล้วมั้งเนี่ย มาวางดูกันนะครับ มันหมุนทิศทางไงผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะ อืมวางไม่ได้แฮะทำไมวางไม่ได้วะ มันวางไปแนวนู้นน่ะผมอยากให้มันมาแนวนี้ทำไงอะ ทำไงดี เนี่ยอันนี้ทำได้ แล้วก็สงสัยต้องวางแบบไล่มาก่อนมั้ง ใช่ไหม นี่ไงเหมือนอันนี้ไล่มาวางไล่ๆมานะครับ เอ้ยไม่เห็นวางได้เลย เออได้แล้ว แล้วก็นี้อีกหนึ่งอันแล้วก็ เอาเจ้านี่มา วาง วางอะไรปะ เฮ้ยทำไมวางไม่ได้อะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อผิดอันไอ้บ้า ต้องเอาอันนี้ <laughs> ต้องเอาอันนี้วาง เฮ้ยอะไร เฮ้ยเดี๋ยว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 ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อะไรอ่ะ หืม มาสู้กับเราเหรอแล้ววิ่งหนีเหรอฮะ เฮ้ย เฮ้ยมันขโมยของเหรอ ใช่เหรอวะ มันมันอุ้มของอะไรเราไปเหรอวะนะ นี่แน่เอามานะ เอ้ยไม่ตายไม่ตายด้วย อือ นี่นะอุ้ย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 มันสู้มันสู้ อือ หือ นี่แน่ตายยัง ตายแล้ว มันได้หยิบของอะไรเราไปเหรอวะ นี่จิ้มเลยได้เนื้อมา เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยตัวอะไรอะ ฮะ โอ้ตกใจ อยู่ๆก็เดินมาไอ้บ้า ไอ้ตัวเมื่อกี้มันไม่ตีเรานะครับแต่อยู่ๆมันก็เดินมาไอ้นี่มันฉกของเราไปเหรอ โอ้นิสัย <laughs> ตกใจเลยเดินมาอยู่เห็นเล็บอือหือแล้วตัวแล้วตัวเริ่มเริ่ม ตกใจหมดไปสร้างบ้านกันต่อ <laughs> มาเดี๋ยวเอาอันนี้ไปใส่นะครับ เฮ้ยตกใจเลยอ่ะเมื่อกี้จริง นี่ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ว่าไงเพื่อนกินอะไรอ่ะ <laughs> ไปครับ ขึ้นไปข้างบนแล้วก็อันนี้มาวางนี่ไงได้แล้ว มันวางไม่ได้เอ้ยวางได้ละโอเค กำลังแบบทำไมวางไม่ได้อะไรอย่างนี้เลย ก็มานี้มาใส่ ใกล้เสร็จแล้วทุกคน บ้านของเรา นี่ ข้างหน้าก็ วาง วางไว้ โอ้ยสร้างยากเหมือนกันนะเนี่ย อืมโอเค มุมสุดท้ายคือตรงนี้นะครับ อ่ะเรียบร้อยข้างบนตรงนี้ที่ผมคิดเอาไว้น่าจะเป็นเจ้านี่ปะ อันนี้เปล่าวะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยว่าใช่เจ้านี่หรือเปล่านะครับแต่ลองค้ามาดูเนาะ ถ้าเกิดแบบมันมันอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะมีแนวโน้มที่จะ อ่ามาปิดหลังคาด้านบนได้เปล่าไม่รู้นะ มาดูกัน ชึบ ปิดข้างบน จริงด้วยทุกคน ขาดอีกอันในสองอันปะ โหฝนก็ตกจังเลยหลบตรงไหนได้บ้างเนี่ย <laughs> โอเคฝนหยุดตกพอดี มาเดี๋ยวผมครับเจ้านี้เพิ่มก่อนแล้วกันนะครับ ขาดอะไรวะขาดไฟเบอร์อุ้ยเดี๋ยวไปเอาไฟเบอร์แป๊บนึงไฟเบอร์อยู่แถวนี้ นี่ไงเพียบเลย ผมได้ยินเสียง มันมาอีกแล้วอะ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ววะ แม่งชอบฉกของ เฮ้ย ไอ้บ้านี่ ช่างมัน ตอนนี้เรา อ่า สร้างบ้านอย่างเดียว <laughs> ตอนนี้สร้างบ้านให้เสร็จก่อน อ่ะ อีกสองอันปะ น่าจะประมาณนั้น หุยบ้านเราใกล้เสร็จแล้ว โคตรสวย เป็นไง มีความเป็นแบบอารยธรรมมากขึ้น สร้างเลย ชืบหนึ่งอัน แล้วก็สองอัน เสร็จแล้วทุกคน นี่บ้านของเราเสร็จเรียบร้อย โอ้โห กว่าจะเสร็จ โอ้โห มอง มองดีๆก็ลายตาเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้เลยนะ ไป เฮ้ย รู้สึกว่าเบอร์รี่ของเราที่เก็บเอาไว้นี่ก็มีการเน่าเสียเหมือนกันนะครับ ทีนี้แคมป์ไฟผมว่าว่าจะว่าจะวางไว้ตรงนี้นะครับ อืม แคมป์ไฟขาดอะไรวะ ขาดหิน เอาหินมา เฮ้ย เดี๋ยวไอ้นั่นไง อยู่นั่น ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวแสบ ไอ้ตัวแสบมันติด มันติดหิน ไอ้ตัวแสบมันติดหิน นี่ไง แสบนักเราเนี่ยฮะ โอ้โห เอา pickaxe ไป <laughs> เอา pickaxe พังไปด้วย หินมา หินพอปะเนี่ย น่าจะไม่พอนะครับ แต่ไล่เก็บหินแป๊บ ชืบ หิน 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 อ่ะ ได้แล้วทุกคน มาเลยครับเลยครับผม เดี๋ยวครับอันนี้เสร็จเดี๋ยวผมก็จะครับกล่องไว้ไว้ข้างในต่อเนาะ อ่ะ เรียบร้อย แล้วก็เอาคบไฟมาไว้ตรงที่จับตรงนี้ นี่เลย มาใกล้ๆ ประมาณนี้ นี่ไงได้แล้วทุกคน แล้วก็เอาไม้มาใส่นะครับ ใส่ไปเลย นี่เบิร์น เอาเนื้อใส่ไปนะครับ นี่ จะได้มีเนื้อกินนะ แล้วก็หุ้ยตอนนี้เราหิวข้าวมาก กินข้าวก่อน งำงำงำ โอเค เนื้อหมดแล้ว โอ้โห ดีนะแบบ ได้เนื้อมาเมื่อกี้นะครับ โอ้โห เป็นไงทุกคน นี่บ้านของเรา <laughs> ก็เสร็จไปแล้วทุกคน เดี๋ยว อ่า ผมต้องเอากล่องเนี่ยมาไว้ข้างในก่อนแล้วกันนะครับ นี่ ไปข้างในเนาะ แล้วก็น่าจะเรียบร้อยแล้วแหละนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เอ่อ ของคราฟของเราเนี่ย มีอะไรที่จะคราฟต่อบ้างนะ โอ้ มีที่นอนนะ ที่นอนตอนนี้เรายังไม่ได้คราฟเลยนะ แล้วก็มีอันนี้เป็นอะไรอะ ป้ายชื่อเหรอ เหมือนเป็นป้ายบอกตัวหนังสืออะไรเงี้ย เราจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์อะไรเงี้ยเนาะ อันนี้อะไรวะเนี่ย slingshot หนังกระติกนั่นเอง มีหนังกระติกด้วย แล้วก็อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย อันนี้เหมือนเป็น เอ่อ อาร์มปะ เหมือนกับเอาไว้ขี่ อ่า พอยส์เมียทุกอย่างปะ ผมก็อ่านไม่ค่อย อันนี้นะ เหมือนเป็นที่ขี่สัตว์ปะ เราสามารถขี่สัตว์ได้นะครับไอเกมเนี้ย บอกไว้ก่อน เออ สามารถขี่สัตว์ได้ด้วย โอเค วิอัพอันนี้ได้ด้วยอะไรวะเนี่ยโค้กเหรอ มีโค้กด้วยทุกคน แล้วก็มีอะไรวะเนี่ย อันนี้ไม่รู้จัก อันนี้เป็นอิงลาม อิงกรามอะไรทุกอย่างไม่รู้ ค้ามาก่อนแล้วกัน ไอ้ปลดล็อกมาก่อน เออ โอ้โห อะไรนักหนาก็ไม่รู้ <laughs> เยอะมากเลย มันเหมือนเป็นพวกยาปะ พวกสูตรยา พวกอะไรอย่างงี้ละมั้งนะครับ ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะ แต่ต้องเล่นเข้าไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการสร้างบ้านในคลิปนี้เนาะ ก็อยากจะบอกว่า เอ่อ ถ้าตัดออกมาแล้วเนี่ย น่าจะประมาณสิบกว่านาที แต่ว่าผมเล่นไปประมาณเกือบชั่วโมงเลย <laughs> ผมว่าต้องไปเก็บทรัพยากรหรืออะไรต่างๆนั่นเองนะทุกคน ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสนุกมากเลยนะครับสำหรับการผจญภัยในวันนี้ <laughs> เออ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจกันก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับผม สวัสดีครับ